ยิ้มดิ <laughs> สวัสดีครับ ออกมา หามิมเหมือนเดิมครับผม ขี่รถผ่านมาครับผม เจอ แม่หัวน้ำยังใหญ่เลยครับผม ลัง ฝ่ามือ นะครับ มากันสองคนกับแฟนเหมือนเดิม เจ้าตัวเล็กยังเรียนอยู่นะครับผม วันเสาร์ไม่แน่อาจจะไปแถว เขาครับผม โอ้โหหัวน้ำโหนกสวยนะครับ โอ้ยลายเข้าอีกแล้ว ไม่รู้จะไปไหนเลยชวนกันมาหามิมครับผม ประมาณ3 โมงเช้าครับผม ไปเดี๋ยวขอตีก่อนครับผม เอาออกมาดูกัน ว่าสวยแค่ไหนไปครับ หาใกล้ๆบ้านครับผม หัวน้ำสวยครับผม ปิดตา เบลอเลย ใส่ไปใส่มา เนี่ยมิมที่ผมบอกหาตามหมกๆอะครับผม มีน้ำนะครับ เฮ้ยอันนี้ผีเสื้อกะโหลก นี่ จิ๊บ <laughs> ไปครับผมโยกไปโยกมา ผีเสื้อ เห็นไหมครับผม เป็นไงครับผมหัวน้ำ เบลเลอร์ โอ้โหใหญ่กว่าลังเลยไปเดี๋ยวขอตัดครับผม ให้ดูน้ำเลยครับผม เป็นไง สุดยอดอ่อนครับผม แต่เอาน้ำดี แจ่ม ไปหาใหม่ครับผม โอ้ย อยู่กับกอไผ่เลย นะครับเจอแก้ว หัวน้ำใหญ่เหมือนเดิม <laughs> ที่บ้าน เกสรดอกไม้มันเยอะครับผม นี่ครับผม ไปเดี๋ยวขอลุยเลยครับผม โอ้โหเป็นกอไผ่หนาม ไผ่ยี่สุกครับผม ไปครับ โอ้โหเอาอย่างลำบากเลยครับผมดูหัวน้ำ สุดยอดเลยครับผม โอ้โหสวย สวยงามมากอันนี้มันมี ไอ้แขนงมันทิ่มลงทิ่มเข้ามามันทำแบบว่าทำ คุมครับผมเลยผมไม่เห็นเลยดึงออกมาไม่ แตกหน่อยไม่เป็นไร ไปครับผม ไปหากันใหม่ครับผม เอาเจออีกแล้วครับผม นี่มาหาไกลบ้านประมาณ2 โล กว่าๆเอง นะครับก็หมานเหมือนเดิม นะครับผมไปโดนควันแฟนแล้วไปครับผมขอตีครับ
ขาวโจ๊ะเลยพ่อตัวอ่อนเป๊ะเลยวะ
เนี่ย
เต็มรังเลยอะตัวอ่อน
โอ้เราไม่ได้เอาลังซะแล้วเราเอาน้ำ ช่วงนี้ต้องเอาน้ำก่อน ไปขอตีครับ โอ้ยถึงเอามิมหนีเลยแฟน ต่อยไม่ใช่อะไรนะเนี่ยดูต่อยผมเนี่ย มดไอ้ตะนอยตัวแดงๆครับผม เขาเรียกมดอะไรอะมดตะนอยอะไรนะ มดตะนอยลิ้นงูเห่าไง โอ้ยปวดต่อยจักลงจักแลโอ้ย โดนเยอะมิมสวยครับผม ไปเดี๋ยวดู นี่ โอ้โหหัวน้ำเป็นไงครับผมหมานเหมือนเดิม โอ้ยเดี๋ยวเอามดออกก่อน ไปครับผมหาใหม่ครับ โอ้โหเดินมาได้อีกหน่อยครับผมนี่หัวน้ำโหนกอยู่ข้างบนนู่น อ่ะ บอกอีกหนครับผมหาตามพุ่มหมกๆนะครับ สูงไม่เอา นะครับผม น้ำไม่มีใครอย่างนี้เต็ม นะครับผม ไป ไม่เชื่อเดี๋ยวตัดออกมาให้ดูครับผม
โอ้โหน้ำหมด
บอกอีกหน หาห่างบ้านประมาณ2 โลกว่าครับผม ไปลุย อ่ะเชื่อผมยังดู เป็นไงครับผม หัวน้ำโหนกอยู่อย่างเงี้ย ผมบอกแล้วพุ่มหมกๆอะน้ำจะดีนะครับผม อันนี้ไม่ได้สอนใครครับผมแต่บอกให้รู้นะครับ หามิมหน้าฝนต้องหาอย่างนี้ครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกันใหม่ครับผม อ่ะพอดีแฟนขับรถพักนะครับผม เนี่ยบ้านผมอยู่แค่นี้เองครับผม ไม่ไกลเลย นะครับ มาหากันใกล้ๆเลยมาเจอรังนี้อยู่ต้นกาเหลืองครับผม เดี๋ยวจะซูมให้ดูครับ
กินข้าว ตีรังเก็บหิวแล้วเนี่ย มีไปปลาแล้วชอบ กินข้าวได้
นู่นครับดำๆนู่น โอ้โหกล้องบทที่แจ่มก็แจ่มจนมัวเลย ไปเดี๋ยวขึ้นไปตีก่อนครับผมดูน้ำนะครับมิมสูงอีกแก้ว ท้อจังเลยมิมสูงเนี่ยกลัวจะไม่มีน้ำครับผม ไปครับลุย ชมทุ่งนาไปก่อนครับ ถอดรองเท้าแป๊บครับผม <laughs> ป่าข้าวเขียวสวยงามครับผม ก็ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกดแชร์สับตะไคร้นะครับ อันนู้นสนุนใหญ่ครับผม นู่นครับผมเห็นรถวิ่งเววๆนู่นครับผม ไปเดี๋ยวขอขึ้นตีมิมลังนี้ก่อนครับผม อ่ะผมเอาลงมาแล้ว เชื่อผมยัง เนี่ยครับผมมิมสูงหัวน้ำจะฝ่อหมดนะครับผมเลยเอาลงมาให้ดู ผมบอกหามิมต้องหาไอ้มิมหน้าฝนนี่ต้องหาแบบว่า อะไรอะหาตามพุ่มหมก น้ำเยอะครับผมแต่อย่างนี้ไม่มีน้ำสูง มีสัก <laughs> ครึ่งช้อนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยปิดๆเนี่ย อ่ะไปครับผมคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม มาได้ประมาณสักชั่วโมง2 ชั่วโมง กลับบ้านแล้วหมานเหมือนเดิมนะครับมีรังสุดท้ายไม่มีน้ำ สูง ผมถึงไม่อยากขึ้นไง ไปครับผมสวัสดีครับ